เพลินพุงวันนี้จะพาไปเดินหาของกินกันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่สมุทรปราการใกล้กรุงเทพบอกเลยครับตลาดนี้เดินสนุกมากของกินเยอะแยะมากมายที่สำคัญอร่อยและราคาถูกมากๆจะมีอะไรกินก็เชิญรับชมได้เลยครับ
ของพัทลุงแท้เลย ลองทานดูไหมครับ
อันนี้คือสาคูแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
สาคูต้นครับเนี่ย
อ๋ออัน
ลดน้ำตาลในเลือดได้
นี้คือขายแยก
ใช่ อันนี้ไปทำเองได้ครับ ไปฝึกทำของพัทลุงครับ มีจังหวัดเดียว
ขายยังไงครับอันนี้
ถ้วยละ25
เอา2อันครับผม
ทานเลยไหม
ลองเลยก็ได้ลองเลย
ลองเลยไหมอร่อยนะครับผมจำได้ดูประจำ
เอามาลองเลย เอาละครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับว้าว
นั่งดูทุกคืน
โอ้ดูช่องผม
<laughs> ใช่
อ๋อโอเค
ทุกช่องหลายช่อง
เอาโอเคซัดเลยแล้วกันนอนหน้าร้านเลยแล้วกันอุ้ยอุ่นๆนี่คือปกติสาคูต้องกินอุ่นๆเหรอครับหรือว่า
เพิ่งทำครับ อุ่นๆอร่อย
อุ่นๆอร่อย
แต่บางคนใส่น้ำแข็งทานก็ได้
อ๋อกะทิแบบอุ่นๆสาคูอุ่นๆเลย
ทำใหม่ทุกวันครับ
เอาละ
เอาจริงๆเลย
โอ้
เอาเรื่องจริงเลยนะ
เป็นขนมที่ชอบมากเพราะมันไม่หวานมาก
ครับ
หลักๆคือมันไม่หวานมากแล้วหอม
คือหอมกลิ่นต้นสาคูนะครับไม่ใช่เราทำแล้วหอม
ใช่กลิ่น มันไม่เหมือนแป้งอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบหอมแบบมีความหอมหอมมันอ่อนไหม
ใช่ครับใช่
เฮ้ยอร่อย
อืม
พริกเนื้อน่ะนี่โอ้โห
น่ากินมาก เอาหางหนึ่งแล้วกันค่ะ
อ๋อนั่นคือกระดูกใช่ไหมครับตรงกลางหาง ดูดิ หางหมู ไปเลยเน้นๆเพิ่มพลังซะหน่อย โคตรดีโคตรกรอบเดี๋ยวไม่เชื่อฟัง เค็มนิดๆนี่ไม่ได้จิ้มเลยไม่ได้จิ้มยังอร่อยขนาดนี้ทุกคนลองมาโดนได้หางหมูอบโอ่ง
อือหือ
โอ้โหเป็นไง
หนังคือแคบหมูเลย
เออ
อร่อย
อร่อยมาก อันนี้ขายไงครับ ชิ้นละ10ใช่ไหมครับเอา6ชิ้นครับผม
มีกล่อง4กับกล่อง2ได้ไหมคะ
เอากล่อง4 2กล่องเลย เอาเนี้ยอย่างละ2ครับสาคูกะทิเอ็มมี2ก็ได้ครับน่ากินมากเห็นแล้วแบบหน้าล้นๆเลยฉ่ำๆกระทงเลย
แล้วนี่มันเป็นห่อหมกหัวเนื้อแก้มแล้วก็พุงเนื้อ ห่อหมกหัวเท่าไหร่จ๊ะ อันนี้กระทงละ100ค่ะ
น่ากินมากมันใหญ่มาก
มีเนื้อมีพุงด้วย เนี่ยดูดิน่ากินมากเลย
ดูดิมันแบบเต็มกระทงเลยนะ
มีพุงมีเนื้อ
ตลาดน้ำจริงๆ
ใช่
พายเรือขายจริงๆแล้วใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ
น่ากินมากเลยอ่ะ อดใจอดใจไม่ได้เลย
ไปของโปรด เจอแรเทมทุกคนที่หากินยากมากๆนั่นก็คือไส้กรอกกะเพราคือสมัยก่อนอ่ะมันหากินง่ายเว้ยแต่ปัจจุบันนี้ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนสมัยก่อนเซเว่นมีขายไอ้ไส้กรอกกะเพราอ่ะแล้วมันจะอร่อยอร่อยเผ็ดๆอ่ะสมัยนี้หากินไม่ได้แล้วมาเจอที่ตลาดนี้ ใส่ผักไปหน่อยตามความสวยงามนี่ ไส้กรอกกะเพราทุกคน เป็นรสชาติที่คุ้นเคยเหมือนสมัยก่อนเลยรสชาติที่คิดถึง
หืม
เป็นไงรสชาติ
นึกถึงเซเว่นสมัยก่อนเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มาขายเนาะ
อืมหอม
ลองดู อุ้ยเสียงกรอบมาก
กรอบยังกรอบเลยอร่อย
เหมือนเขาไม่ใส่สีผสมอาหารนะสีมันดูธรรมชาติอะ
อืม ใช่
ปกติจะเจอแบบเขียวก็เขียวอีเลย
เขียวแบบเขียวอีใช่ไหมอร่อย
โอ้
อ๋อหอมใบเตยจริง
เสียงกรอบเลยเสียงกรอบ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับแป้งนุ่มมาก
อร่อยแน่นอน แป้งนุ่ม
ทำเองนะครับอันนี้
อ๋อ ปกติเราอยากกินข้าวหลามเนี่ย
ๆอืม
เราก็ต้องไปพวกแบบบางแสนชลบุรีตลาดนี้มีแล้วน่ากินมากข้าวหลามแต่แบบ
ชลบุรี อืม คือมีทุกอย่างเลยนะ
โอ้โหตลาดนี้ของแบบเอาจริงป่ะถ้าแบบเราวู่วามนะเราแวะแทบทุกร้านอันนี้คือก็แทบทุกร้านแล้วนะคือแบบเอะอะแว่อะแว่คือมันต้องอดใจมากอะ
เออ ใช่
เอาไข่นกกระทา2ไม้ครับ
ลอย
ใส่ไหมใส่ครับสายเด็กอ้วนนะไข่นกกระทา ขอบคุณครับ ลองชิมดูแล้วกันพี่เขายื่นมาให้ ตอนแรกก็จะเดินผ่านโดนให้ชิมเรียบร้อย เอ๊ะตะกี้คุ้นๆนะ ผมเห็น
ติดปะคะเนี่ย
ในนี้คุ้นๆอ๋อไม่ครับไม่ครับอันนี้ขายยังไงครับ
เราจะได้ลบคลิป 100ค่ะ
มีแบบทุกยี่ห้อเอ้าจะเอา layer ไหนอ่ะเนี่ย ดูดิ ผมซื้อ5แท่งครับมาครบ5ไหมครับ
ครบห้าอันเลย
เอาทั้งหมดเลยครับ
ตัวเลย
เอาละ มีรางวัลอันดับหนึ่งด้วย อันนี้อ๋อนี่อันนี้ไว้นี่นี่
ดูสิ
เฮ้ยอุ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 ้ยโอ้ย อ๋อ อันดับหนึ่งได้อะไรครับ
เป็นกระเป๋า
โอ้โหนิดเดียวอันนี้คือได้ปีโป้ นี่รางวัลคือปีโป้นะครับผมแล้วก็ไอติม5รสเลยอันละ5 บาทถูกไหมครับ เป็นกินเป็นคำๆลองชิมดู กำลังดีเลยกินเป็นคำคำเล็กๆเดินตลาดร้อนๆก็โดนไอติมสักหน่อย ก็ปีโป้ก็ อันนี้มันแตกต่างกันยังไงครับมีกรอบผลไม้กับมีกรอบทรงเครื่อง
insert ก่อน
อ๋อทรงเครื่องมันจะใส่ส้มซ่าจ้ะใส่ส้มซ่าใส่กุ้งแห้งมีถั่วมีสมุนไพร
อ๋อ แต่ถ้าผลไม้ก็คือ
มีสับปะรดสตรอเบอรี่แล้วก็ชาเขียว
อ๋อ
แล้วตัวนี้จะเป็นดั้งเดิมเป็นมะขามหอมเจียว
กินมาไม่เคยรู้เลยเพิ่งมารู้วันนี้แหละเพราะปกติผมเห็นมันก็จะมี3สีบ้างมีใส่ถั่วใส่กุ้งบ้างรสชาติก็ไม่เหมือนกันเลยผมเพิ่งรู้วันนี้แหละนี่เลย
อันนี้จะคล้ายๆชิมก่อนไหมล่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นดั้งเดิม
ดั้งเดิม original
อ่า
โอ้โห ทำใหม่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
นุ่มๆหอมๆเลยอ่ะเอาไว้1อันแล้วก็ดั้งเดิม1อันครับ
ได้จ้า
ทางผมเลยแหละทุกตลาดแวะทุกตลาดนะมีกรอบเนี่ย นี่แหละครับผมตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอยู่สมุทรปราการไม่ไกลจากกรุงเทพมาง่ายครับผมและที่สำคัญผมรู้สึกว่าตลาดนี้เดินสนุก
มันเดินเพลิน
มันเดินเพลินแล้วพื้นที่มันกว้างถึงแม้คนจะเยอะแต่มันก็ยังโล่งอ่ะมันไม่แออัด
เออ ใช่ ไม่แออัดเออมันไม่แออัดมันไม่ได้แบบเดิน
แล้ว
ชนไหล่กับใครอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ๆๆมันไม่เบียดเสียดมันไม่อะไรมันดูแบบโล่งโปร่งสบายและที่สำคัญของกินอร่อยๆทั้งนั้น
ใช่ใช่ เฮ้ยแล้วราคาคือดีด้วยนะเออราคาก็
เอออุ๊ยราคาถูกมากอย่างละ 20 10 บาท
ใช่
เออแบบ Amazing จริงๆใครที่สนใจอยากมาก็ลองมาได้ครับผมตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอ่ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกันด้วยแท็กพ่อแท็กเพื่อนแท็กพี่แท็กน้องชวนกันมาได้ตลาดเขาเปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ใครสนใจก็ลองมากันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนของนี่เต็มตะกร้าอีกแล้วเดี๋ยวต้องไปจัดการก่อนนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายวู้ฮู้